สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามี ยิงตาย เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กลายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เรียนพี่ผู้เดียว เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม น้ำใสๆพี่น้องน้ำใสมาก น้ำใสจริง วิวสวยน้ำใส ปั๊บมาสมุยหัวจะถึงน้ำทะเลนี่เพิ่งถือได้นี่เสียบอก เพิ่งแบบว่า โอ้ยมือตัดผมหรอผมยาวแห้ง หนหวยผม มือขอสกินเฮด นาตีไทยวิวไปโชว์พี่เดียวเนี่ย เอาวิวมองเนี่ย เตี้ย ไทยวิวไปโชว์มีเดียวเนี่ยว่ามีมองเนี่ย มาถ่ายแล้วมาถ่ายรูปให้เรานำมา เดินทางกลับกรุงเทพ10 กว่าชั่วโมงอ่ะไม่ไหวอ่ะไกลเกิน เบนมาจับกล้องอะไรโชว์ชุดก่อน โชว์ชุด FC แคปก่อน ผมเป็นซ่องหายพี่น้องเราจะเป็นซ่องอย่างเรื่องธรรมชาติมือนี่มึง บางที่เรา เดี๋ยวแต่ เราจะส่ง
ส่งไอ้เพชร
เพชรดีกี
เพชรอะไร
เพชรดีกีนี่อันเพชรอะไรเขารอกันหนีอยู่ พ่อเพชรดีกี ผมพังแล้วพี่น้องให้ดี อย่างมาดู ป้าจะใช้ถุงหัวลานบ่เธอบ่า อนาคต เป็นตาไหม
บ่
ก็ไปปลูกผมมาดิสัว
สิไปปลูกเฮ็ดหยัง
แล้วมึงซื้อหนังหัวลานบ่ เรือมันเป็นทรงนี่ซื้อเรือมันเป็นเขาเห็นผมเขาดึงแต่ผมแบบยีผม
หลุด
มันหลุดดิ วิวครับพี่น้องดูวิวถือไว้ถือไว้วิวหันมาเนี่ย มองนี่ผมมันบ่พัน ทักทาย FC ด้วยนะครับ โอ๊ย เงียบเลยใส่กูก็ได้กิน กล้องว่าอยู่โตเกียวมิวสิค มันขึ้นลงหรอบอกคลิปกล้องว่าอยู่
ลงหรือเปล่า
คนเมื่อไหร่บ้าง
หลายอยู่มั้งความดิเช็ค
เดี๋ยว ก้องวายุโตเกียวมิวสิคก็ เปิดเผยเป็นทางการแล้วเมื่อคืนนี้ว่า มีบุตรทั้งสามท่าน มีลูกสามคน มีลูกสามคน ข่อยก็แล้วมา มึงสิไปเฮ็ดหมันบอ กูจะพาไปเฮ็ดหมันมีสองอย่างเฮ็ดหมันก็ตัดหำทิม มึงสิออกอย่างไหน บอหยอกนะบอหยอกนะ มึงสิออกอย่างไหน มึงจะตัดหำทิมแล้วมึงสิ เฮ็ดหมันกูให้เลือกสองอย่าง ขาเฮ็ดหมันพาไปเลยนี่มืออื่นนี่ไปจี้ออก หมอได้มันเป็นหมันเขี้ยวมันยังเอาออกค่ะเบิร์ด ก็เลยหัว บักหอยบักหอยปัง อันนี้คือไม่ใช่หอยทะเลนะครับอันนี้คือบักหอยปังนะครับ คอนเซ็ปต์คือบักหอยปัง อะไรญี่ปุ่นเหรอ อยู่ทะเล
ไปสัมภาษณ์ ไปดูเย็นเคยก่อน
ฮะ
สงสารเนาะไป
ไปยางสะพานเป็น มาสมุยมันไปยางสะพาน อยู่ขอนแก่นกับมี น้องสันเขื่อน ฉันเรียกว่าฉันจะพามันไปเห็ดมันแล้วเขามาอยู่นี่ศูนย์แล้วนี่ ขอเงินสปอนเซอร์หน่อยนะ ดานิกแอมพู อะไรก็ว่ามาสปอนเซอร์พาน้องบายุไปทำหมัน ขันบ่เฮ็ดนี่มันสิมีทุกคนทุกจังหวัดแล้ว หลานกูหลายให้ตัวนี้3 คนแล้ว ลูกกับสองแล้วฉันน่ะยังสิมาเลี้ยงหลานอีก3 คนอีกอยู่ เฮ็ดหมันเลย ว่าตัดค่อยมันออกกันนะอันมองเขี้ยวๆอันออก เอ้าอีอย่างนะเขาขายยังเขาไปนั่งบอมอ่ะเขาขายยังน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ไปดูไหม จังว่าล่ะ
แล้วเมื่อย
มึงคุยมึงมาจากนาที
เมื่อยอยู่แต่ว่าไปเที่ยว เมื่อย
ไปนอนไหมไป
ไม่
มันไม่ค่าเฟซบอหรือบาทคน
คาเฟ่ยังไงเก้าอี้เก้าอย่างเต็มอยู่
เนาะ
เก้าอี้เก้าอย่างหรือว่าเป็นของโรงแรม
มือมึงตื่นเช้าเด้อ
ไปไหน
พาบักว่าอยู่ไปเห็นมัน อยู่โรงพยาบาลศรีราช
ข้างๆนั่นนะ นั่นตรงนั้น
กูจะจ่ายเองเฮ็ดมันนี่จักเงินจักว่าแพงกว่า
แค่อยู่ละ
เสื้อดีว่าทำมันเท่าไหร่
ฝังเข็ม
30,000 กว่าบาทมั้ง
ฟังเค็มเตะ ศูนย์ เลี้ยงร้านสามคนเดี๋ยวนี้ร้านมันสามคนแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ชายเท่าไหร่
ซึ่งไม่กูรับปัน
ทำหมันผู้ชาย
สามคนไหวแล้วเจ้าในกับร้านอันนี้เจ้าในผู้นี้ก็เฮ็ดร้านมาอีกนี่ เสื้อดำๆนี่
โอ้ยบ้านมีหวัดเนี่ย
มาเฮ็ดมันสักบาทเฮ็ดโดนเจ็บบ่ มันพาบ่หรือเขาฟังกันซื้อ หรือเขาจี้ต้องทองกันซื้อบ่
มันก็หลุด
หรือเขาฉีดหมองค่อยมัน
ฉีดยาครับ
ฉีดยาให้หมาตายไปสู่หมอ
คาเฟ่หรือว่าร้านอาหารนี่
ว่าฉัน ให้ตาย ดีกว่ามาทรมาน
อุ้ยเขามีสปีดโบ๊ทนะนัตตี้ บกล้าขี่ยานเขามาบ่ได้ยานกลับมามันเก่าบ่ได้ เออมีกาแฟกินไหม แต่ว่าเพิ่งกินหมดแก้วนึงเมื่อกี้นะ กรอบภูเก็ตกรอบภูเก็ต เท่ากับซื้อน้ำกินแล้วแก้วว่าเราเท่านั่งกันนี่ปะ
ฉีดแล้วไม่มีไข้ลูกหลายอย่างเลย
ท้ายเข้าไปดิท้ายเข้าไปนี่ซิงซาสวรรค์นี่
เนี่ยโอ้ย
ทำหมันผู้ชายโรงพยาบาลเอกชน 15,000 โรงพยาบาลรัฐ 3,000
เอกชน
15,000
เฮ็ดด่วน เฮ็ดมืออื่นนี่
พ่อคุณไปบ้างไงนะ
เขามีไอศครีมขายป่ะน่ะไปซื้อน้ำกินไปซื้อเพิ่นในอุ่นเพิ่นเนี่ย
บ่มีเบียร์ไป มันบ่มีเลยนี่
สักแก้วนะเดี๋ยว แล้วกูสแกนใจเอามากินตามกู เอามาแก้วนึงซ้ำ
โอ้เงินนอนไหนจะต้อง
ฮะ เฮ็ดหมันด่วน มันเคี่ยวออก เอาตอมเคี่ยวออกน้ำ เฮ็ดมันแล้วสิบ่ถือกเสียนสบอสั่น <laughs> ขันบ่เฮ็ดมันกับตอนออก คือเป็นสีขาวๆกล้องบ่เป็นคือเป็นสีปะ กล้องเอียงคือเป็นบ่บอกว่ามันการ์ตูน บอกแล้วก็ได้ เอามันเคี่ยวมันออกโลด โอ้เอามันเคี่ยวพะนะอัน เอาตอมเคี่ยวมันออกโลดเราเอามันใส่เฮ็ดมัน มันจิบ ผู้ที่ซีผู้ที่หาอีกเด้ พัฒนาเลี้ยงเด้คนก็ได้ หาเงินเลี้ยงหลานมาไหวแล้ว สิมา หาหกคนอยู่นี่ มืออื่นจองหมอให้แน่พี่น้องสปอนเซอร์เขาเด้อใจข่อยซ้อยข่อยแน่ FC ก็ได้ ใจช่วยบอสบิ๊กด้วย ใจช่วยบอสบิ๊กเนี่ย เอกชน35,000เจ็บบอลลองเพลงได้บอยเฮ็ดเราลองเพลงได้บอพี่น้อง ทำหมันแล้วร้องเพลงได้ไหม ถ้ามาเราลองเพลงได้บอมันสิกระทบกับงานร้องเพลงบอ มึงเสียวอีกคือตีกองมาอยู่ ถามว่ามัน อุ้ยบ่เฮ็ดดอกว่าสั้นผมอันนี้อยู่ผมพ่อแล้วผมเศร้าแล้วว่าสั้น ผมถามคนละพ่อแล้วว่าสั้น เพิ่นว่า สั้น กะสิเอาอยู่ตีสันดอก กะสิบ่ขี้ข้านเลี้ยงติบ่สันดอก สามคนเหรอได้สู้ สิขี้ผ่านได้กะสิไปหาตะลูกจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ตี ผ่านขอนแก่นก็หาลูกขอนแก่นผ่านศรีสะเกษก็โอ๊ยหาลูกก่อน ผ่านโคราชโอ๊ยหาลูกก่อน ขนาดมีหำเดียวได้ส่วนจะมีสามหำ โกโดเดียว ส่วนจะมีสามแง่งออกมาโอ๊ย ใส่ละนาทีอันนั้นบ่ ซิมก่อน พอดียางพามาพี่น้องงัวเขาเป็นค่าฟรี ซิ ไม่ใช่ขนาดอยู่ไหนถ่ายรูปแถววังเนี่ยมาหมดก่อน
เบียร์1 ขวด100
ฮะ เดี๋ยวนี้ คอนเซ็ปต์
แรงพุงเหรอ
ก็มันเขาขายวิวไง เขาขายวิว ว้ายออกซื้อแล้วมึงเห็นบ่ อันนี้ยังนี่ใช่ไหน เทศได้บ่
มันเป็นแก้วเย็น
อ๋อ ไอ้กูเทศสีเล่นบ่
ใช่
คือไปได้เสียเลยสู พี่เดียวมาเร็ว
บิ๊ก
สแกนจ่ายได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้ พ่อปะพ่อพอดี
ฉันกับบรวจมันต้องมีเงินฉันบรวจต้องมีราคานี่ฉันเลยบอกเงินสดไปนำ
195 บาทฟ้าพอดีเปเลย เพิ่มจองอย่างร้อยนึง
ฉลองก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยได้หลานสามคนแล้วฉลองมาเด้อมาเด้อฉลองก่อน
นี่เรียนะ
นั่งอยู่นู่นนะ
ได้หลานสามคนแล้วนี่
ปานจับว่าง
ฮะ
มันพอดีเลยไป95 บาท
บอก เธอเป็นคนฉลาดไงเธอรู้ว่ามันมีอนาคตยังเกิดขึ้นเป็น มาเด้อมากิน ฉลอง รับขวัญหลานกินแม่ผู้เดียวอย่า เอาเป็นส่งรูปไปให้แม่เดียวบนเหนียวมายางมาเร็ว
ส่งอะไรครับผม
โอ้ กูส่งเองกัน โอ้ พี่เดียวมาเร็วให้แม่แซมเฝ้ารถ รอคิวขึ้นรถรอคิวขึ้นเรือ
หกเนี่ย
ก็เลย คิวขึ้นเรือกี่โมงนะ
6 โมงครับผม
ป๊าดคิวขึ้นเรือ6 โมง คิ้วขึ้นเรื่อง อันนี้วิวลาน วิว
รับ
บอลับเลยบูหุดจากก็มีลานโดดโตนสะพานลงมาเนี่ยตอนนี้คือรอขึ้นเรือกลับประเทศไทย กลับฝั่งไทย อันนี้เรือใหญ่ๆอันนั้นเรือที่จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ คือจะเอารถเข้าไปใช่ไหมเอารถเข้าไปจอดปุ๊บเราก็นั่งรอน่ะในเรือน่ะชั่วโมงครึ่งจนถึงประเทศไทย
ก็ได้อยู่ให้หมดเลย
แต่ว่าเขาช่วง6
กับประเทศ
โมง ตะเวนอีตกดินเขาอีใดบรรยากาศงาม
เมียมันบ่เหมือนเรียนอาติผมว่าอยู่นี่มันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยหน้าร้อนมันมืดช้า
มันว่าเป็นหนาหนาว
แต่เป็นตัวข้างพุ่น ถ้ามีจะเป็นออก ถ้าจะเห็นเรือไม่ตกมีหนาเรือพอดี
ยังมาละ ฉลองได้ล้าน3 คน
ก็เลยตีน้องปี
เด้อมาซื้อเด้อมาอุดหนุนยังขายยังกับซื้อรวด นี่ดี
ก็เลยตีน้องปี
แวะโคราชกับแวะ ก็เลยบอกว่ามึงสิมีลูกสมองบ่ได้เด้พ่อได้แล้วเด้ เห็นมัน
เกี่ยวแตกก็น้ำแข็งข้าง
น้ำแข็ง เพราะว่าแก้วเย็น
คนเรื่องโนท่ามันเขี้ยวปะนี่บ่
อุ้ย
หมายถึงบอกกล้อง เซลมันนี่ล่ะเอาเรื่องโนท่ามันเขี้ยวปะนี่ที่สู
มือ
มันเป็นเปลืองบ่เรื่องไหน
มือมาดีใจครับไอ้นัดว่ามันเห็นโลมา เขาเจ้า นั่นไหมปักธงสั่นไหมยื้อไกลไหม
นึ
ดีใจว่ามันโลมา
โลมาอะไรอยู่แถวนี้
กว่าขีบมัน
เมืองไทยมีปลาโลมาอยู่หรอ
นี่
แต่มันไม่ค่อยมีในแถวนี้ไงมันอยู่
นึกว่า มันมีอยู่เลยมีบ้านก่อนเลยเห็นเขาออกข่าวล่ะ
มันอยู่ฝั่งอันดามันไม่ฝั่งอ่าวไทย
แนวไทยนี่
ฝั่งอันดามันอยู่ที่
ก็ว่ามันนอนเขาอยู่กับไก่เองเนาะไอ้นั้นเลยโทรศัพท์ตู้
เอาตู้เอาตู้เบอร์ ก้อง ฟังเอาให้ลึกลึกสูงสุดแค่50 เมตรนั่นเอง ลึกสุดอะ
ก็มองโทษครับตัวละ50 เมตร
บอกลึกสุดเลยบอกเอาให้
รุ่นไหน
ไอโฟน11
ถ้าสมัยออกใหม่ๆ
2 ปีที่แล้วมั้ง
ปีที่แล้วก็
ไอ้ตาเกิดแล้ว
26,000อยู่ดิ
บอกฉันเสียมาจากเมืองนอกมาจากเมืองนอกเอามาจากเมืองนอกนำเครื่องนะเครื่องเก่าแก่
โอ้เครื่องเหล็กที่มาไทยฟังเพลงกับกูนะ
เครื่องนั่นละเครื่องตะโกตะเข้าเดี๋ยวล่ะ คือเรื่อง6 โมงแรง
นะครับ
ตกเรือ
ถามคนเขาจะยังไป
โอ้มีโซเฟอร์หันอยู่
ขี่รถขึ้นไปทานดิ
โอ้เขาก็ยังขาดไป น้องบิ๊กต้องเพิ่มลูกอีกคนตอนนี้เลี้ยงเองจะได้ไม่เหงา ก็แล้ว
เป็ดคือบอลโนดบ่
ฉันจี เห็นหยัง เอาไปทัวร์เด้อ บ่ได้ ว่า พอตอนนี้เห็นอย่างแล้วคีเราเรียน
เออ
เสียช่างเคียวเรียนคือบอโนโนอยากให้บอสทำบาร์โฮส ด้วย ทำบาร์โฮสด้วยน่าจะสนุกเอาทำ จะเปิดแล้วกำลัง ดำเนินการอยู่ขอนแก่นครับบาร์โฮสผมอยู่ขอนแก่น คุณแผนเรื่องนกท่า อุ้ยพอมันละลายแล้วมันเด้งไปเป็นก้อนไหม เลิศอยู่นะ
เฮ็ดดีเฮ็ดดี รอบหน้าเราไปสเปเชียลที่เชียงใหม่กัน รู้แล้ว
ไปเชียงใหม่กับ กวนเสียบอกก้อนไปเชียงใหม่เนี่ยเห็นมันก่อน กูบ่อยากมีหลานเป็นคนเชียงใหม่แล้วล่ะกูเมื่อยแล้วถ้ามีหลานอยู่เชียงใหม่กูต้องเดินทางไปเชียงใหม่อีก ย้ำเฮ็ดไรโซกับเดินทางมาไกล
ขอนแก่นไปเชียงใหม่กับวัน700 โล มักขึ้นแล้วเสียน้ำขึ้นคือมันขึ้นมันแห้งหมด
ขึ้นมาขึ้นแห้งโพดอึมอึม
มันยังมันขึ้นไงมันเลยล่ม
มันยำมันแรงมันอันนั้นคือน้ำขึ้น มันจะแรงเรื่อยๆนี่เดี๋ยวเจ้าหน่อยกับสีแห้งซ้ำขึ้นเลยมองนี่
ล่ม ล่มอยู่ฝั่งสีหน่อยล่มใช่ไหมล่มอยู่กลางทะเลมันสิพัดขึ้นมามันแห้ง ล่มอันนี้บอกไม่มีดอกแห้งขึ้น
น้ำมันก็เลยขึ้น น้ำทำไมน้ำถึงขึ้น เพราะอะไรอ๋อ
เพราะว่าแรงลมส่วนของโลก
พระอาทิตย์
นบลมถวน
พระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆ
แรงล้มถวน
แรงโน้มถ่วง
แรงล้มถวนงายหลังถวนเชื่ออย่าฟังเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวสิเว้าเรื่องตลกให้ฟังพี่น้อง เมื่อคืนนี้ คอยไปจัดโตเกียวมิวสิคอยู่ริมหาดมันบอ ไปจัดโตเกียวมิวสิคอยู่ริมหาด พอจัดอยู่ริมหาดเนี่ย มีอาหารบุฟเฟ่เครื่องดื่มบุฟเฟ่ ทุกคนกินไม่อั้นเบียร์บุฟเฟ่แบบ เลย ตั้งใจฟังเด้อ ตั้งใจฟัง
แคบไว้มัน
ตั้งใจฟังแล้วก็ไปลง
แคบไว้
ก็รู้แล้ว
TikTok
ก็รู้แล้ว
ตั้งใจฟังลง TikTok
โอ้
ตั้งใจ
เพิ่นอันเพิ่นเสียดายบ่
เราคือภาพตามเด้อ คือภาพตาม ข่อยอันนี้ข่อยกินอยู่นี่ข่อยบอกอยู่นี่ เมื่อคืนนี่ถ้าผู้ใดเบิ่งในโซนน่ะจะฮู้ว่ามันมีบุฟเฟ่เบียร์ บุฟเฟ่เนื้อกินบุฟเฟ่ของหวานคือกินไม่อั้น ผมเหมาโรงแรมให้เขามาเลี้ยงอยู่ริมชายหาด คือบ่อั้นเลยพี่น้องบ่ที่เนี่ย ก็จัดงานทั่วไปมาพี่น้องก็เช็ดกลุ่มปิดอะไรนี่งานกับไล่ไก่พิธีการกับดำเนินการไป ข้าวหนึ่ง อันสี่ประมาณ3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง ประมาณ3 ทุ่มครึ่ง พนักงานเลยบอกว่า เดี๋ยว4 ทุ่มจะเก็บอาหารแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นไปเก็บอาหารแล้วอุ้ยอาหารเหลือเยอะมากเมื่อคืนเสียดายอาหารมากเนาะ เพราะอันเป็นไม้ที่เขาย่างแหม
บาร์บีคิว
ถ้าแม่อยู่บ้านเขาเนี่ยฉันจะห่อไปแจกแค่บ้านเลยมันเอากลับมาได้ บาร์บีคิวปิ้งย่าง มาเหรอ
แล้วโยน
แม่น
เห็นแล้วเพิ่งมาทายางกับลูก
มายางว่า
ย่างคือบุษไส้ เกิดแล้วเนี่ย
เขาเห็นแล้ว
บ้านนี้ เดี๋ยวข้ามมา บุฟเฟ่ เสียดายเพราะว่ากุ้งอ่ะพี่น้องสวรรค์กุ้งอ่ะกินบ่ได้ ผมมีคนคือกินอะไรก็ว่าเบิดเขาจะเอาเฮ็ดแบบบุฟเฟ่บ้านเลย กุ้งทะเลอาหารทะเลแบบเยอะไปหมดของหวานแม่แอนห้องหอบ่นี่ หอไหนบ่มีแนวหอถุงกับบ่มีหยังกับบ่มี สหมูสะเต๊ะเนาะเบนหมูสะเต๊ะแหม
ครับผม มีคนลาบเป็ดเด้อมื้อคืน
ฮะ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดก็มีอาหารฝรั่งสปาเกตตี้เขาผัดเขาหยังแบบหลายแห้งพี่น้อง บาทที่นี่ เขาว่า 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มจะเก็บอาหารแล้วนะครับใครจะกินรีบกินก็เลยบอกหน่อยว่าฝากเอาเด้อฝากมากินเขาจะเก็บอาหารแล้วบุฟเฟ่บักคักเลยเขาจะเก็บแล้ว
โอ้โห
เอาเบียร์เขาเด้ เบียร์เขาเด้ให้ไหนนี่ เขาก็จะเก็บเพื่อว่าสั่น คันแม่นเทเสียเหยียกไว้มันก็สิบ่แซ่บว่าสั่นมันเป็นแก๊สว่าสั่น เฮ้ไหนล่ะบอกเขาแม่บอกเบาบอกกล้องเบากูได้มากินเบียร์ให้เบิดแม่ บอกทีมงานเขามากินให้เบิดเบาให้กับว่ากินบ่ได้ครับไล่สดอยู่เขาก็บ่ได้กินนั่นนะนี่ยากไล่สดอยู่ มากินช่วยกันมากินช่วยกัน พี่เดียวเรามากินเองสิ
กินอะไร
ไอ้เรามาเลือกเอา
เอาตัว
บ้านนี้มากินมากินมากินนะท่าน พี่น้องเก้าอี้ก็เก้าอี้เนาะเขากำลังเก้าอี้เนาะเก้าอี้ก็พีนไส้เนาะจำไว้เด้อเก้าอี้กับพีนไส้
แหลม
บ้านนี้สูเบียร์บุฟเฟ่เสียดายเบียร์40 ลิตรใช่ไหม
แมน
มันเป็นถัง20 ลิตร
มันจะได้600แก้วเขาบอกนะ
ใช่
มันเป็นข่อยพร้อมเนี่ย
เบียร์40 ลิตร พี่น้องเบียร์40 ลิตร พี่เดียวสั่งเร็ว เบียร์40 ลิตร อันนี้รู้ว่าไม่กินอะไรไม่ได้สั่งเปลือกไง พี่น้อง อันนี้เอา สั่งอีกอะไรมีหลายอย่างอยู่ เบียร์40 ลิตร สูกินเนี่ยสูมันเขาเสียกิฟแล้ว ไม่แอนไม่แอนให้มันเป็นคนขี่ทีเนาะเฮ้ยไหนล่ะลูก เขาเสียเงินปัก2-3 แสนได้ลูกเขาจ่ายค่าอาหารบุฟเฟ่ต์นี่เขาต้องบอกเด็กหน่อยกินเด้เด็กหน่อยกับผ้าเขือกกลุ่มปิดอยู่ ใครบ้างมันนี่เพื่อการบวชบ้างผู้เดียว บักบวชบ้างผู้เดียว เด็กหน่อยพักกันสัมภาษณ์อยู่อันเปิดใจเปิดยังอยู่อันบอกคำลับอยู่บักบวชบ้างผู้เดียวก็มันนาตี
เกี่ยวต้องกินแหละ
หูบเอาหูบเอาหูบเอาถ้ามาบุฟเฟ่เขาจะยกทางเขาจะยกเครื่องอันปั๊มเบียร์นี้แล้ว หูบเอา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  ไม่ใช่แอนว่า ห้วยมันแม่มาละลูก อย่าไปยามันเหมือนได้มันสิเป็นน้ำไม้เดียวสั่น ไม่แอนเตือนเรามากินพอดำพอดีเด้อแต่ว่ากับกินกระจายกันกินกระจายกันหน่อยแบบว่า ให้กล้องให้ทีมกล้องทีมมาได้มากินมันกระจายกันหน่อยวันนี้เขาอยากเปิดผู้จัดการพูดแบบอุ้ยเสียดายเดียวสั่นนาตีกับนายโยหันบางนาตีกับกินยังมึงอ่ะเพื่อน
กินน้ำกันนั่นแหละ
หูบเอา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 หันไปกับหูโอ้ยเออมันใครละ
เออ
หันไปกับ เออมันเป็นแบบว่า มีคนกินนะก็สบายใจแล้ว หันไปรอบสองเออสบายใจหันไปรอบสามพี่น้องก็ขายสีปังงาง เทิงคนนั่นเก้าอี้ไปน้ำกันเบิด เทิงคนเทิงเก้าอี้ไปน้ำกันหงายหลังแบบไปตะเบิ้งไปตะเบิ้งพี่น้อง
ผู้จัดการไงหลังลงเหยียบ
กิ่งลงคอยความได้บัด
คือสร้าง พี่น้องหันหลังทะเลแหม่ละมันนางเสียนบอคือสร้างตกรถนี่หันไปเห็นตาขากับดาบกวางกันไว้ในกล่องเพี้ยน
สั่งตกรถ
เทิงคนทั้งเก้าอี้กวางกันจุดพุน แม่ว่ากูบอกแล้ว กูบอกแล้วแม่หัวบ้าเนี่ยกูบอกแล้วว่าจะไปยานมันเบิดอย่ายานเบียร์เบิด
แล้วคนอุ้มไงแหม
บักบวชผู้จัดการบักผู้จัดการบวชทั้งขาทั้งหยัง แห้งอ้วนบันนี้
ทั้งส่งขาดทั้ง
ทรงกระแตง
เป็นแผล
ล่มไปล่มไปพี่น้องทรงกระขาดไป ครอบว่า เสียเงินหลายแสนแล้วยานเบียร์มันเบิด สุดท้ายมันก็นี่เล็กนั่งกินเลี้ยงกินข้างนาตี ขาสี่ปางงาง หนาแดงหุ้นจุนพุนประมาณติดประมาณติดประมาณนึกว่าแตงโมนะคือหนาเป็นสีขาวบอหันไปให้เรื่องหนาแดง ลูกขึ้นมาเซ อุ้ยยังก่อนว่าอะไรก่อนดาราแม่มันบอกมันจมไปนะอุ้ย
เออจมยังไม่รู้
กูกับหัวจนว่าไม่อยู่สิอยู่ กูไม่อยากมากูบอกแล้ว
เต็กกอนครปฐมมีเมียทั้งหมด7คน มีลูก22คน เมียสามัคคีกันดีซอยกันทำมาหากิน ก้องเขามีเมีย3คนตอนนี้ มีลูก3คน แต่ถ้า3คนบ่มีปัญหากันและกัน ก้องก็สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข เพราะว่าศาสนาอิสลามเขาก็ให้มีเมียได้4คน เพราะฉะนั้นคนใดที่ซ้ำเติมก้องก็บ่ควรซ้ำเติม เพราะว่าบางทีผู้หญิงเขาชอบ เขา พร้อมที่จะมีลูกกับก้อง ถ้าเขาบ่พร้อมที่จะมีลูกกับก้อง เขาก็คงป้องกันตนเองซะแล้ว เพราะฉะนั้นใครโทษก้องก็ลองคิดดูในข้อนี้ก็แล้วกันเด้อพี่น้อง แสดงว่าก้องนี่มีเสน่ห์มัดใจหญิง จนหญิงอยากมีลูกด้วยทุกคนที่มีเพศสัมพันธ์ด้วย ฝากต่อไปก็ป้องกันเพราะมันหลายกันเลี้ยงบ่ไหวเด้อก้อง